สวัสดีค่ะแฟนเพจวุฒิสภาและเพจ Senate Media Society สื่อดิจิทัลวุฒิสภาไทย รายการเด็กไทยหัวใจประชาธิปไตยวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับทางด้านของน้องพัชราวรรณ จันทร์ภิรมย์นะคะ ซึ่งเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชน เทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ซึ่งที่นี่เขามีกิจกรรมเนี่ยเยอะทีเดียว แล้วก็เรียกว่าคึกคักเลยนะคะ กิจกรรมมีอะไรบ้าง มีความน่าสนใจยังไง ไปคุยกับน้องพัชราวรรณเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พัชราวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พัชราวรรณแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าชื่อเล่นชื่ออะไรตอนนี้ยังศึกษาอยู่หรือว่าทำงานแล้วอะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราวรรณ จันทร์ภิรมย์นะคะ เพิ่งได้รับตำแหน่งประธานสภาเด็กและเยาวชนค่ะ เพราะว่าพี่ประธานเขาได้จบการศึกษาไปและขึ้นระดับมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้พัชรวรรณ
แล้วก็ตัวหนูกำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
อ๋อตอนนี้จะขึ้นม.6 นะคะเรียนอยู่ที่ไหนคะปัจจุบัน
เรียนอยู่ที่โรงเรียนหล่มสักวิทยาคมค่ะ
หล่มสักวิทยาคมแล้วก็เล่าย้อนไปนิดนึงค่ะว่าตัวของพัชรวรรณเองเนี่ยเข้ามาในเส้นทางของสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยได้ยังไงคะเริ่มต้นความประทับใจหรือว่าได้ไปทำกิจกรรมเนี่ยครั้งแรกจำได้ไหมคะว่าเข้ามาได้ยังไงคะ
หนูเคยได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมสภาเด็กตั้งแต่ตอนช่วงสมัยประถมแล้วค่ะ
อ๋อตั้งแต่ประถมเลย
แต่ว่า ใช่ค่ะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วแล้วก็ได้ห่างหายไปนานเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
<chuckles>
ได้เข้ามาใหม่อีกรอบคือในช่วงม.5 ค่ะ เป็นช่วงที่กำลังเก็บพอร์ตค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้เลื่อนเฟซไปเจอในเพจเทศบาลว่าเขาได้มีการรับสมัครค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเองมีความสนใจด้านนี้พอดีก็เลยสมัครเข้ามาค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
พอสมัครเข้ามาก็ได้มาทำกิจกรรมเยอะมากมายเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะเพราะว่าเข้าไปดูใน Facebook ของสภาเด็กเองเนี่ยนะคะมีกิจกรรมเยอะทีเดียวนะคะของทางหล่มสักอะค่ะแล้วหลังจากม.5 นี่เข้ามานี่เป็นกรรมการหรือมาทำสมัครเป็นประธานเลยอะคะช่วงนั้น
อ๋อพอเข้าสมัครเข้ามานะคะ ก็คือเด็กในเขตเทศบาลสมัครเข้ามาแล้วก็เราจะให้เด็กในเขตเทศบาลนะคะ
อืม
มาคัดเลือกอีกทีคัดเลือกให้เป็นคณะทำงานนะคะ 21 คน
อืม ค่ะค่ะ
แล้วพอได้คณะทำงาน 21 คน ภายใน 21 คนต้องมาคัดเลือกกันว่าใครจะเป็นประธาน
อืม
ใครจะเป็นรองประธาน ใครจะทำงานฝ่ายไหน
อาค่ะ แล้วตอนนั้นตอนม.5 นี่ก็ยังเป็นคณะกรรมการถูกไหมคะแล้วก็เพิ่งมารับตำแหน่งเป็นประธานในปีนี้
ไม่ค่ะ ตอนม.5 หนูเป็นรองประธานเลยค่ะ
อ๋อได้เป็นรองประธานเลยค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นรองประธานเนี่ยได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรอะคะตอนนั้น
ใช่ค่ะ อ๋อ หนูเป็นรองประธานฝ่ายกองทุนค่ะ ก็จะดูแลเรื่องกองทุนคนรุ่นใหม่
อืม
ก็จะดูแลเรื่องรายรับรายจ่าย แล้วก็
อืม
คิดหาว่าเราจะเอาอะไรมาเป็นกองทุนดี
อา ค่ะโอ้อย่างงั้นเป็นหน้าที่ของเราเลยนะคะเป็นเรียกว่าฝ่ายจัดหารายได้เป็นกองทุนอย่างนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หมุนเวียนเรื่องเงินภายในสภาเด็ก
ค่ะ อืมค่ะต้องบอกว่าในส่วนของงบประมาณเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนส่วนหนึ่งแหละแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำกิจกรรมเพื่อระดมทุนเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อาแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นการเข้ามาใหม่กลับเข้ามาใหม่แล้วก็ได้รับตำแหน่งสำคัญด้วยเลย มีความประทับใจหรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่เรียกว่าเราต้องใช้ความพยายามแล้วก็ทำประสบความสำเร็จนะคะในช่วงเวลานั้นน่ะค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมที่เราต้อง
อืม
ขั้นแรกเลยคือเราต้องมาคิดปัญหาว่าภายในพื้นที่เรามีปัญหาอะไร แล้วเราก็ได้ปัญหาขึ้นมาแล้วได้สร้างกิจกรรมขึ้นมาคือกิจกรรมบูบี้ไม่ตลกค่ะ
อืม
ก็คือมาจากคำว่าบูลลี่ไม่ตลก
อ๋อ ค่ะอืม
เพราะว่าเราคำนึงถึงเด็กในพื้นที่เราเป็น พื้นที่ชุมชนในเมืองเรื่องความเครียดความซึมเศร้ามันมีเยอะเราก็เลยเลือกที่จะแก้ปัญหาในตรงนี้พอเราได้ไปแก้ปัญหาแล้วผลสะท้อนกลับมารู้สึกว่ามันดีขึ้น
อืม อืม อา
เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหา
อืมค่ะแล้วกิจกรรมเนี่ยค่ะบูบี้ไม่ตลกเนี่ยมันมีทำอะไรบ้างอะคะในตัวกิจกรรมรายละเอียด
อ๋อเราได้มีการรับสมัครเด็กที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้จำนวน
อืม
50 คนค่ะโดยเราก็ภายในกิจกรรมเราก็จะมีการให้เขาได้เรียนรู้ว่าการบูลลี่เป็นแบบไหนมีกี่ประเภทแล้วก็เราก็จะถามเขาว่า
อืม
เขามีการจัดการตัวเองเมื่อถูกการบูลลี่ยังไงแล้วเราก็
อืม
จะสอนเขาให้เขารู้จักการ รับมือให้เขารับมือทางด้านบวกมากกว่าทางด้านลบเพราะว่าเด็กในพื้นที่เราเคยฆ่าตัวตายเพราะเรื่องการบูลลี่มาแล้วเราตระหนักรู้ตระหนักคิดเราก็เลยจะสอนให้เขารู้จักการรับมือหรือถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเขาก็โทรไปทางกรมสุขภาพจิตได้
อืม อืมก็เรียกว่าหาช่องทางแล้วก็กระบวนการคิดให้เขา คลายวิกฤตในช่วงเวลานั้นได้นะคะค่ะอันนี้เป็นโครงการที่ดำเนินการตั้งแต่ตอนช่วงที่เราเป็นรองประธานหรือว่า
ใช่
ได้เข้ามารับตำแหน่งนะคะ
ตอนเป็นรองประธานเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นกิจกรรมตอนที่เป็นรองประธานเลย แล้วเราไป
ใช่ค่ะ
ระดมปัญหาเนี่ยค่ะกระบวนการวิธีการเราไปทำยังไงอะคะถึงรู้ว่าในพื้นที่เรามีปัญหาอย่างนี้เยอะ กระบวนการคิด
เราได้
อืม
ลงไปสำรวจในพื้นที่ค่ะแล้วก็
อืม
เด็กๆในสภาเด็กก็คือเป็นเด็กในพื้นที่เลยแล้วก็มาระดมหัวคิดกันว่าในพื้นที่เรามีปัญหาอะไรกันบ้างนะตอนแรกเราได้
อืม อืม
ปัญหาเยอะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วมัน
แต่ว่าเรา
เลยทำไมถึงมาเลือกประเด็นนี้อะค่ะ
ได้มีการโหวตค่ะ
อ๋อจากการโหวตนะคะ ก็อันนี้เป็นโครงการที่ประทับใจนะคะในการทำงาน
ใช่ค่ะ
และหลังจากขึ้นมาเป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนในปีนี้ล่ะคะมีกิจกรรมอะไรที่เราได้เตรียมไว้หรือว่ากำลังดำเนินการอยู่บ้างค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมในขั้นที่ 8 9 10 ค่ะคือกิจกรรมที่ให้พื้นที่ที่อื่นมาเรียนรู้ในพื้นที่เราหรือเรียกว่าเราเป็นพี่เลี้ยงเขาอะค่ะ
อืม อืมค่ะ เดี๋ยวนะคะบอกว่าเป็นกิจกรรมในขั้นที่8 9 10แสดงว่าก่อนหน้านั้นเขามีการวางแผนเป็นตั้งแต่ขั้นที่1มาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออเป็นยังไงคะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าต้องเราวางแผนอะไรขั้นที่1 2 3มาถึง10เนี่ยค่ะต้องพัฒนาไปถึงไหนคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นขั้นที่1นี่คือ
สักครู่นะคะ
<chuckles> ได้เลยค่ะ
ขั้นที่1นะคะเป็นขั้นแผนพัฒนาเด็กและเยาวชน
อืม
ท้องถิ่นนะคะก็คือจะเป็นเรื่องแผนโดยเราจะต้องสำรวจเขาเรียกว่าสำรวจปัญหาแล้วนำปัญหาเข้ามาใส่แผน
อืม ค่ะ อา อาค่ะได้ปัญหามาแล้ว
แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นขั้นที่2
อืม ค่ะ
ขั้นเครือข่ายผู้ใหญ่ใจดีค่ะโดยเราก็จะมีการได้สำรวจว่า
อืม
ภายในพื้นที่เรามีผู้ใหญ่ใจดีเป็นใครบ้าง เพื่อที่จะให้เขามาเป็นผู้สนับสนุนเราในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ขั้นที่3นะคะ
อืมค่ะ
เป็นขั้นพื้นที่สำหรับเด็กและเยาวชน เราก็ได้มีการระดมความคิดกันว่าพื้นที่ตรงไหนภายในเขตเทศบาลของเราที่จะเป็นพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้ไปเรียนรู้
ค่ะอา
แล้วก็ต่อไปขั้นที่4ขั้นฐานข้อมูลเด็กและเยาวชนนะคะ ก็คือขั้นปัญหาค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ขั้นต่อไปขั้นต้นทุนชุมชนนะคะ เราก็จะมีการได้ไปลงพื้นที่ชุมชนจริงๆเลยค่ะ ไปสำรวจว่าแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลมีต้นทุนอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
วัตถุดิบสถานที่อุปกรณ์
อืม
แล้วก็ต่อไปมันก็จะเชื่อมโยงจากขั้นที่5ไปขั้นที่6ค่ะนำสิ่งที่เราได้มาแล้ว ไปใส่ในกองทุนคนรุ่นใหม่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อา เป็นขั้นที่ 6นะคะค่ะ
แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น ขั้นที่7นะคะ ก็เขาจะเรียกว่าระบบ6+1ค่ะ ขั้นที่7คือขั้นโครงการนวัตกรรม โดยโครงการนวัตกรรมนะคะ เราได้นำมาจาก ในขั้นที่1และขั้นที่4ค่ะ ที่ได้ปัญหามาแล้ว เราก็จะ นำมาคิดเป็นโครงการและนวัตกรรมขึ้นมาค่ะ
อืมค่ะเป็นโครงการในขั้นที่7ค่ะค่ะ ขั้นที่8
ขั้นที่8 9 10ก็จะเป็น ขั้นที่เราไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับ พื้นที่อื่นค่ะ
อ๋อ เป็นช่วงขยายผลแล้วนะคะว่าอย่างงั้น8 9 10
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างนี้เนี่ยในขั้นที่2เนี่ยการระดมหาผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะในการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเรามีในพื้นที่เรามีผู้ใหญ่ใจดีเยอะไหมคะที่มาสนับสนุนน่ะค่ะ
พื้นที่เรามีเยอะมากเลยค่ะด้วยความที่เป็นพื้นที่ในเมืองผู้ใหญ่ใจดีก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นท่านสสแล้วก็ท่านนายกค่ะท่านนายกของเราน่ารักมากเลยค่ะ
อา อา
คอยสนับสนุนตลอดเลยแล้วก็จะเป็น ท่านเจ้าอาวาสวัดต่างๆคอยสนับสนุนเรื่องพื้นที่
อืม
แล้วก็จะมีพวกคุณครูค่ะเพราะว่าเด็กๆในสภาเด็กเรามาจากหลายพื้นที่เลยมาจากหลายโรงเรียน
อืม อืม
แล้วก็จะมีคุณครู
ค่ะ โอ้ในการและการ
แล้วก็แต่ละคนก็จะสนับสนุนแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ความรู้แล้วก็สนับสนุนเงินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อา อืม ค่ะอ๋อเรียกว่าทุกฝ่ายนี่ในเมืองนี่ให้ความร่วมมือกับสภาเด็กอย่างดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกันหมดเลย
อา และในการเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่เนี่ยไปพูดคุยอะค่ะเรามีวิธีการยังไงคะที่จะไปบอกเล่าถึงโครงการ คุยกับผู้ใหญ่นี่ยากไหมถามตรงๆให้เขาเข้าใจกิจกรรมมีวิธีการยังไง
อ๋อ ในช่วงแรกก็ยอมรับว่ายากพอสมควรเลยค่ะก็คือเขาก็อาจจะยังไม่เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราจะทำได้จริงไหมแต่ว่าเหมือนเราแสดงให้เขาเห็นนะคะว่าการทำงานของเรามันเข้มแข็งจริงๆ
อืม อืม
พอเขาเห็นการทำงานที่เข้มแข็งของเราเขาก็อยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วม
อืม อืมค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วทราบว่าตอนนี้ก็เป็นกำลัง
ค่ะ
จัดกิจกรรมอยู่ด้วยใช่ไหมคะในช่วงเวลานี้ไปทำอะไรอยู่อะคะตอนนี้ค่ะ
อ๋อที่เพิ่งจัดไปล่าสุดนะคะ
อืม
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วชื่อโครงการไกด์ทูรวินค่ะเปิดใจปล่อยจอยค่ะ
เป็นยังไงคะโครงการชื่อ ชื่อแบบเรียกว่า เก๋แล้วก็ไม่ซ้ำใครใครเป็นคนคิดชื่อโครงการอย่างนี้
หนูเองเลยค่ะเป็น
อ๋อ ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่ามันเป็นยังไงคะโครงการนี้ค่ะ
โครงการนี้เราได้มาจากการที่เราคิดตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะเรื่องปัญหาคำว่า Guide to the Win คือ
อืม
คู่มือสู่ชัยชนะโดยปัญหาเด็กในพื้นที่เราคือการที่ยังไม่รู้จักตัวเองว่านี่ตัวเองอยากเป็นอะไรอยากเข้าเรียนต่อไหนหรือว่าไม่อยากเข้าเรียนต่ออยากทำงานเลย
อืม
เราก็เลยอยากให้เด็กๆได้ค้นหาตัวเองเราได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาโดยกิจกรรมของเราจะจัดด้วยกัน3วันนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
โดยเราก็จะมีพี่จากมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่ดูแลเรื่องสุขภาวะวัยรุ่นเข้ามาจัดกิจกรรมให้โดยการให้ความรู้
อืม อืม
โดยภายในกิจกรรมนะคะก็เริ่มแรกเลยให้รู้จักอารมณ์ตัวเองก่อนว่านี่ตัวเองมีอารมณ์แบบไหนบ้างแล้วก็
อืม ค่ะ
ให้รู้จักว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนเหมาะที่จะทำอาชีพแบบไหนหรือว่า
อืม อืม
เรียนรู้เรื่องอารมณ์ตัวเองให้มากขึ้นจะได้ รู้จักว่าที่ตัวเองควรไปสายไหน
อืมค่ะอ๋อเป็นเหมือนแนะแนวไกลๆนะคะ ในการทำตรงนี้
ใช่ค่ะเป็นการแนะแนวไกด์ความรู้
ค่ะ เข้าไปดูในสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลเมืองหล่มสักเนี่ย ถือว่าเป็นสภาเด็กและเยาวชนที่เข้มแข็งมากนะคะเพราะว่ามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเลย ทำไมถึง ทำได้ขนาดนี้คะมันมีปัจจัยอะไรที่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะ
เพราะว่าเรามีผู้สนับสนุนที่ดีค่ะคอยสนับสนุนเราอยู่เรื่อยมาแล้วก็เมื่อเราได้เข้ามาทำแล้วค่ะ
อืม
ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราก็มีบทบาทเหมือนกันนี่นาเราก็มี
อืม
ส่วนร่วมในการที่จัดกิจกรรมต่างๆต้องย้อนไปว่าแต่ก่อนเนี้ยไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไรคุณครูก็จะเป็นคนคิดให้เราใช่ไหมคะแต่พอมาตอนนี้เราได้เป็นผู้คิดผู้ทำแล้วก็มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีบทบาท
อืม อา อืม อืมค่ะก็ทำให้แบบน้องๆอยากมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวของพัชรวรรณเองค่ะเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะว่าตอนที่เข้ามาทำในสภาเด็กและเยาวชนนะคะเคยมีปัญหาหรืออุปสรรคท้อบ้างไหมคะเพราะว่าเข้ามาก็รับตำแหน่งเป็นรองประธานเลยแล้วก็แน่นอนว่าการทำงานกับคนเยอะๆมันก็มีปัญหาบ้าง มีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าแล้วก็แก้ยังไงอะคะ
ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าเราทำงานกับคนกลุ่มมากแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะจัดกิจกรรมอะไร
อืม
มันก็ ค่อนข้างจะยากแต่ว่าในการแก้ปัญหาของเราคือเนี่ยค่ะใช้กระบวนการประชาธิปไตยเข้ามา
อา
คือการยอมรับเสียงข้างมากแต่ว่าเราก็เคารพเสียงส่วนน้อยคือเราก็จะเอาเสียงส่วนน้อยเก็บไว้คิดทีหลังแต่ว่า
ค่ะ อืม อืม
เราก็ไม่ละเลยเขาเพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกัน
อืมค่ะ อันนี้ก็ใช้หลักในการกระบวนการประชาธิปไตยมาแก้ปัญหานะคะ ในการทำงานกับคนหมู่มาก แล้วในส่วนของค่ะ
แล้วก็
เชิญต่อค่ะ
บางทีที่แบบท้อเราก็นึกถึงว่าแบบเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้อะค่ะ
อืม อืมให้นึกถึงว่าเป้าหมายนะคะว่าตั้งเอาไว้ก็ทำให้ถึง
ใช่ค่ะเราต้อง
แล้ว ค่ะ แล้วนอกจากในเทศบาลเราเองแล้วเนี่ยค่ะเราได้มีความร่วมมือกับในระดับจังหวัดหรือว่าเครือข่ายสภาเด็กและเยาวชน อื่นๆยังไงบ้างไหมคะ
เราก็มีกับทางจังหวัดนะคะก็ล่าสุดเมื่อวันก่อนนี้ก็ได้มีการไป จัดบูธค่ะจากเวิร์กช็อปที่ภายในงานผู้สูงอายุค่ะ
อา
ที่สำนักงานพัฒนาความมั่นคงก็คือเราก็เรียกว่าได้ไปขยายพื้นที่
ค่ะ อา ค่ะเอาอะไรเราเอาอะไรไปแสดงบ้างอะคะในงาน
เราได้เอากองทุนคนรุ่นใหม่เราไปแสดงค่ะแล้วเราก็ได้นำ
อืม
โครงการบูบี้ไม่ตลกค่ะนวัตกรรมสุขภาวะวัยรุ่นเราไปแสดงภายในงานนั้น
อืมค่ะเห็นมีแบบมีสินค้าผลิตภัณฑ์ไปด้วยอันนั้นเป็นของที่เราผลิตเองหรือว่ามาจากไหนยังไงคะ
ใช่ค่ะเป็นของที่เราผลิตเองเลยค่ะได้มาจากต้นทุนชุมชนหรือว่า
อา
กองทุนคนรุ่นใหม่แล้วอะค่ะ
อ๋อ กองทุนคนรุ่นใหม่อธิบายได้ไหมคะว่ามันมีกระบวนการทำงานยังไงอะคะ ในกองทุนเนี้ยค่ะว่าต้องทำผลิตภัณฑ์หรือว่าต้องไประดมทุนยังไง
กองทุนเรา นำ เรียกว่า อุปกรณ์หรือวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อภายในพื้นที่ของเรา
อืม
นำมาต่อยอดหรือผลิตต่อ โดยเราก็จะได้มีการสำรวจโดยสิ่งที่เราได้มาได้มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่ว่าที่เราทำมาเป็นกองทุนตอนนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ อืม
ผ้าซิ่นไทยหล่มเรานำมาประดิษฐ์เป็น
อืม
ยางมัดผมค่ะแล้วก็มาประดิษฐ์เป็นปลอกพวงกุญแจ
อ๋อ อืม
แล้วก็ประดิษฐ์เป็นกระเป๋าค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องกล้วยค่ะโดยเราได้ลงสำรวจแล้วเราเห็นว่ากล้วยในพื้นที่ของเรามีเยอะมากเมื่อมันไม่ได้กินแล้วมันก็จะเกิดการเน่าใช่ไหมคะเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เลยได้นำกล้วยอ่ะมาทำเป็นกล้วยฉาบแล้วก็กล้วยเบรกแตกค่ะ
อา แล้วในช่องทางการจัดจำหน่ายนี้มีช่องทางไหนคะเผื่อว่าผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ฟังอยู่อยากจะสนับสนุนน่ะค่ะในโครงการ
เราจะมีทางออนไลน์แล้วก็ onsite เลยนะคะโดยช่องทาง
อืม
onsite ก็คือเราจะได้ลงพื้นที่จัดบูธไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ต่างๆหรือว่าภายในงานต่างๆเช่นงานเทศกาลอาหารอร่อย
อืม
งานดนตรีในสวนอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ได้ลงพื้นที่ไปขายหรือว่าช่องทางการออนไลน์ก็คือสั่งซื้อได้ตลอดเลยค่ะทักมาในแฟนเพจทักมาในเพจสภาเด็กและเยาวชนค่ะเดี๋ยวเราจะมีแอดมินคอยตอบอยู่ค่ะ
ค่ะ อา อืม อ๋อค่ะก็ครบเลยนะคะออนไลน์ on-site ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าครบวงจรเป็นกองทุนนะคะคนรุ่นใหม่ ถามถึงตัวของน้องเองบ้างนะคะในการทำงานตรงเนี้ยค่ะก็เรียกว่าเข้ามาเป็นปีที่2นะคะที่รับผิดชอบตรงเนี้ยค่ะเรามีหลักการในการทำงานยังไงบ้างอะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วง สำคัญเหมือนกันเพราะว่าขึ้นม.6 แล้วกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเราแบ่งเวลาระหว่างการเรียนกับการทำกิจกรรมนี้ยังไงบ้างบริหารเวลายังไงคะ
บริหารก็คือ เราจะแบ่งค่ะ ก็คือเราก็จะไม่ละเลยเรื่องการเรียน แล้วก็ไม่ละเลยเรื่องพวกนี้
อืม
โดย หนูก็จะ เรียกว่า เมื่อเสร็จแล้วจากกิจกรรมทางโรงเรียนนะคะ เราถึงจะมาทำกิจกรรมของทางสภาเด็ก ก็คือส่วนใหญ่สภาเด็กเราจะไม่ได้ทำในวันธรรมดาค่ะ
อืม อืม
คือเราเรียกว่าเราจะทำในช่วงวันหยุดอะค่ะ เพราะว่าเด็กๆในสภาก็ยังเป็นเด็กนักเรียนกันอยู่เลย แล้วก็จะทำงานในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงหลังเลิกเรียนกัน
อืม
มันก็ยังไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมาก
ค่ะ อืมค่ะ แล้วในเรื่องของการเรียนล่ะคะ ตอนนี้เราเรียนในสาขาไหนแล้วก็วางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างอะคะเรามีเป้าหมายยังไงในชีวิตเวลาเราจะเดินไปถึงเป้าหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้นะคะ หนูเรียนอยู่ในแผนการเรียนสายวิทย์คณิตค่ะ
อืม
แล้วก็เป้าหมายในอนาคตหนูคือหนูอยากเรียน
วิทย์คณิต
ในด้านคณะรัฐศาสตร์ แล้วก็นิติศาสตร์ค่ะ
อ๋อค่ะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการปกครองเรื่องของกฎหมายด้วยทำไมถึงชอบไปสายนี้ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้อะคะ
โดยส่วนตัวหนูเป็นคนที่ ชอบความเป็นการเป็นผู้นำแล้วก็ชอบในเรื่องการเมืองการปกครอง
อืม
แล้วก็
อืม
การ เข้าสังคมอะค่ะแล้วก็
อา
ได้ไปศึกษาแล้วสองอย่างนี้มันรู้สึกว่าตอบโจทย์กับบุคลิกของเรา
ค่ะ อืมค่ะ วาดหวังว่าเป็นนักการเมืองไหมคะอนาคต
ก็มีเคยคิดไว้ค่ะ แต่ว่า
อืม
ถ้าเรียนรัฐศาสตร์คือมุ่งไปทางอยากจะเป็นปลัดค่ะ
อ๋อค่ะก็เหมือนดูแลในพื้นที่เราเนาะ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะการทำงานตรงนี้ในสภาเด็กและเยาวชนนะคะต้องบอกว่าก็ไม่มีค่าตอบแทนเราคิดว่าเราได้อะไรกลับมาจากการทำงานตรงนี้บ้างอะคะ
เราได้เห็นชุมชนที่มันพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
อืมค่ะ ยังไงคะหมายถึงว่าก่อนที่เราไปทำกิจกรรมมันเป็นแบบหนึ่งแล้วเราก็ไปทำแล้วมันเปลี่ยนไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เช่นในเรื่องกิจกรรมบูบี้ไม่ตลกค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้เด็กในพื้นที่ของเราได้มีความเครียดความซึมเศร้าเรื่องการบูลลี่เยอะ
อืม
แล้วก็เด็กๆไม่รู้จะรับมือยังไง พอเราได้ไปจัดกิจกรรมในตรงนี้ เด็กๆเขาเริ่มรู้จักการเรียนรู้การที่จะรับมือแล้วค่ะ แล้วเราก็เห็นว่าแบบเฮ้ยเด็กๆเขามีการเปลี่ยนแปลง
อืม อาก็เป็นความภาคภูมิใจนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการทำงานเองเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่มันอาจจะหาไม่ได้นะ ในขณะเรียนอยู่แล้วเราได้มาทำในขณะเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม มันทำให้เราตัวเรานี่เปลี่ยนไปด้วยไหมคะจากเดิม
เปลี่ยนไปค่ะ ก็คือทำให้เรา
อืม
เป็นคนที่กล้าคิดมากขึ้น คือเรารู้สึกว่าพอเราได้คิดเราได้ทำแล้ว
อืม
สิ่งที่เราคิดไปอะค่ะ มันสามารถออกมาเป็นกิจกรรมได้
อืม อืมต่อยอดเป็นรูปเป็นร่างเป็นกิจกรรมได้จริงนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นรูปธรรมมากขึ้น
อา ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่อยากจะเข้ามาร่วมทำกิจกรรมหรือว่ายังไม่แน่ใจว่ามาทำแล้วจะเสียการเรียนหรือเปล่า อยากจะเชิญชวนยังไงบ้างค่ะ
น้องๆต้องลองเข้ามานะคะ พอน้องๆได้เข้ามาน้องๆจะรู้เลยค่ะว่ามันไม่ได้เสียการเรียนเลยค่ะ
อืม
เพียงแค่น้องๆต้องรู้จักการแบ่งเวลา
อืม
แล้วก็ถ้าน้องๆได้เข้ามาทำแล้ว น้องๆก็จะได้เขาเรียกว่าได้ผลงานได้พอร์ตเข้าไปใช้ศึกษาต่อในมหาลัยมันสามารถต่อยอดได้เยอะเลยค่ะ
อืม
แล้วก็น้องๆก็จะได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาพื้นที่ของเราให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเราเลย
ค่ะ อา ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะพัชรวรรณค่ะที่มาพูดคุยกับทางรายการนะคะแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะคะ
อ๋อทางทีมงานสภาเด็กและเยาวชนต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ